เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรัก Fanpage ทุกท่านด้วยนะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้วใน Darkyoyo Olala ซึ่งวันนี้ผมเอาใจคอเกมสงครามโดยเฉพาะเลยนะครับ เกมที่ผมหยิบมา test ทั้ง 2 เกมก็คือเป็นเกมสงครามที่สุดยอดเลยทั้ง 2 เกมนะครับ เนื่องด้วยจากมีน้องๆหลายคนมากเลย บอกผมว่าพี่ช่วยทดสอบเกม Black ให้ผมหน่อยได้ไหมในแอป Damon PS2 นะครับ ผมจะบอกเลยว่าเกม Black ในแอป Damon PS2 ตอนนี้ยังรันได้ไม่เสถียรนะครับ คือต่อให้โทรศัพท์แรงแค่ไหนก็จะมีอาการหน่วงอยู่ รวมถึงอาจจะมีบั๊กภาพประปรายนะครับ ผมเลยเอาเกมที่มันดีกว่า 2 เกม แล้วก็เล่นได้ลื่นกว่ามาแนะนำกันนะครับ ก็คือ 2 เกมนี้ Call of Duty Modern Warfare แล้วก็ Call of Duty Black Operation ตัวนี้จะเล่นผ่านแอป Dolphin Emulator นะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนการตั้งค่าคร่าวๆสำหรับ 2 เกมนี้ด้วย สำหรับมือถือที่จะใช้เล่นเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ควรเป็น Snapdragon 720 ขึ้นไปนะครับ จะสามารถเล่นลื่นได้โดยที่ไม่มีปัญหาการกระตุกการหน่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเค อย่างแรกที่ต้องปรับนะครับสำหรับ 2 เกมนี้คือปรับเหมือนกันเลย Resolution นะครับ ให้ลดมาไว้ที่คูณ 1 พอ เพราะว่าหลังจากที่ผมลองเทสแล้วนะครับ ถ้าเราปรับมากกว่าคูณ1อ่ะ มันจะมีอาการกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ คือกระตุกไม่เยอะ กระตุกเล็กกระตุกน้อย แต่ว่าเล่นแล้วมันก็น่ารำคาญใจพอสมควร เพราะฉะนั้นแนะนำที่คูณ 1 โดยเฉพาะนะครับผมสำหรับ 2 เกมนี้ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือคำว่า skip idle นะครับ ให้ติ๊กออก มันจะทำให้เกมของคุณลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่กระตุก อันที่ 3 ก็คือShader Compilation นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็นที่ ASyncronus นะครับ Skip drawing แต่ว่าสำหรับใครถ้าปรับ 2 หัวข้อแรกมันลื่นอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับผม เอาละครับ หลังจากเราดูการตั้งค่าเสร็จสรรพรวมถึงผมอธิบายเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูgameplay กับ 2 เกมนี้กันเลยครับผม
Losing him. Charging. 3, 2, 1. Clear.
เหตุการณ์วันอังคารสีดำนะครับผม
Frost!
โอเคก็เริ่มกันมาแล้วนะครับสำหรับต้นเกมนะ
Frost!
เราก็จะอยู่ในซากฮอตกนะครับ ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะว่า ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับผม ปกติจะเล่นแต่ Battlefield นะครับใน PC เนาะโอเค แต่เริ่มมาก็โอ้โห ตูมตามพระราม8กันทีเดียว อะไรร่วงลงมานะเพื่อน แต่ว่าโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยผมบอกเลยว่า Call of Duty นี่กินขาดนะครับ Battlefield นี่สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง โอเคเพื่อนเราก็โยนแมกกาซีนมาให้นะครับผม เขาบอกว่าตัวที่กวนสัญญาณเราอยู่อีก 500 เมตรนะครับ เราจะเดินทางด้วยเท้านะ โอเค เริ่มต้นมาก็ผมสลับกล้องก่อนเลยนะครับ ศัตรูขวางอยู่ข้างหน้าเต็มเลย เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับผม ก็ยิงมันไปเรื่อยๆ โอ้โห แต่ซาวมันสะใจมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครได้สัมผัส 2 เกมเนี้ย ลืมเกม Black แน่นอนครับผม โอ้โห เยอะจริงครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งดุ่มๆเข้าไปนี่ตายแน่นอน เฮ้ย โอ้โห มันยิงโดนว่ะ แล้วก็เกมนี้ครับ วิธีการ regen เลือดก็คือเราต้องหาที่ cover นะครับ อย่าให้โดนยิง เลือดมันจะ regen อัตโนมัตินะครับผม โอเค เราก็ค่อยๆสอยไปนะครับผม มันยิงยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กล้าหาญมากเพื่อน โอเค ค่อยๆนะครับ ค่อยๆไป สอยไปล่วงอีกหนึ่งตัว เอาละ ผมบุกแล้วครับ เดี๋ยวหลบก่อน เฮ้ย มาอยู่ซะใกล้เลยเพื่อน ถ้าเราไม่บุกเพื่อนเราก็ไม่ตามนะครับ โอ้โห โคตรแมน นี่นะ โอ้โห ตูมตามกันทีเดียวนะครับผม เฮ้ย อะไรมา เดี๋ยวหลบก่อน โอเค เปลี่ยนปืนระเบิดมายิงนะครับ เอาว่าวซะอย่างนั้น เอาไหม คราวนี้ต้องโดนแล้วล่ะเพื่อน โอเค เอากดผิดนะครับ ไปปาระเบิดใส่พวกเดียวกันเอง ชิบหายแล้ว หน้าจอเลอะโคลนกันทีเดียว เอาไป
Friendlies, hold your fire!
โอเค อันนี้พวกเรานะครับ กองกำลังมาเสริมแล้ว
No shit. Eyes on the exchange!
ไป ค่อยๆไปนะครับ ใจร่มๆมันยังมีอีกอะ คือศัตรูใน Call of Duty เยอะมากเลยนะครับ เล่นภาคไหนก็เยอะ แต่ภาคนี้ผมเพิ่งจับครั้งแรกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีลอง test performance นิดหน่อย โอเค ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู1ด่านนะครับผม เฮ้ย เครื่องบินก็มาว่ะ ไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้เราต้องฝ่านะครับผม วิ่งเข้าตึกไป โอ้โห เจ็บหนัก เจ็บหนัก เอ้ย หน้าสั่นกันทีเดียวนะครับผม
Same as before.
โอเค เราก็รอดแล้วเนาะ
Bad guys. I like it. Up the stairs, on me.
มาถึงเข้ามาในตึกแล้วนะครับ วิ่งขึ้นบันไดตามเพื่อนไปก่อน
Truck, hold here
ให้เพื่อนนำนะครับ เวลาตายเพื่อนจะได้ตายก่อน โอเคต้องมีจังหวะชาร์จประตูแน่นอน เอาไป เฮ้ยสองตัวนะครับเฮ้ยโอ้โหแดงเดี๋ยวเพื่อนจอแดง โอเคเก็บหมดแล้วนะครับผม ถ้าจอเราสีแดงแสดงว่าเราใกล้จะตายแล้วนะครับ ให้ regen เลือดก่อนนะครับผม cover เฮ้ย ตัวนั้นอยู่ไกล สลับ scope ยิงเลยนะครับผม scope เราจะมีซูมใกล้ซูมไกลนะครับสามารถสลับได้ตลอดเวลา แอบอยู่นึกว่าไม่เห็นหรือยังไง ถอยไปนะครับ บอกเลยว่า Call of Duty นี่ฉากอลังการมากครับ โอเคอันนี้ให้เราเตรียมปาแฟดนะครับ โค้ไป ติดแฟดเอาเราก็มึนด้วยนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ไอตัวข้างลังยังไม่ตายนะนี่เนี่ยเข้าหัวไปดิครับผม
Jammer's not far.
โอเค reload ก่อนนะครับ
Double check the shadows.
เดี๋ยวไปต่อ
Getting anything on your comms?
Nothing but static. Jammer's got us in the dark.
เพื่อนวิ่งช้าจังเลยอ่ะเรารอนายนานแล้วนะเนี่ย
Below. Switch them off.
อ้าวแล้วนี่อะไร เฮ้ยข้างล่างมี ยิงก่อนเลยนะครับโอ้โหหน้าสั่นหน้าสั่นเดี๋ยวหลบก่อน โอ้โหมันมืดนะครับมองไม่เห็น ยิงเราหน้าสั่นเลยอะ นั่น นี่ครับ โอเค ล่วงหมดแล้วนะ
I'm on it.
เดี๋ยวสลับ scope ก่อนนะครับผม ตามเพื่อนไป Objective บอกให้เรา follow คนนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยว เข้ามากันทำไมเยอะแยะปานนี้เนี่ยโอ้โห เหมือนพวกรัสเซียมันยึดแมนฮัตตันได้เลยนะครับ เอา grenade ไป เพียงไปสัก2ลูกนะครับโอ้โห มันยิงยากอะตรงเนี้ยติดอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะครับแต่พอถ้าเราชะโงกหัวขึ้นไปนี่โอกาสร่วงสูงมากเลยนะ คือเราไม่ได้อึดเป็นแบบซูเปอร์แมนนะครับโดนไม่กี่นัดก็ร่วงแล้วนะครับผมถ้าโดนเต็มๆอ่ะ ยิ่งถ้าลูกซองนี่ระยะใกล้2นัดเราร่วงเลยนะครับ เดี๋ยวหล่อยยิงมันไปเรื่อยๆแถวนี้ก่อน นี่แน่นี่แน่ โอเค มัน มองไม่ค่อยเห็นนะยิงลำบากเหลือเกินมีอีกไหมโอ้โหยังวิ่งไม่เดี๋ยว ยิงไม่โดนไงเพื่อน มันยิงยากนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ต้องทะลวงแล้วจังหวะนี้ผมจะไม่ทนอีกต่อไป มาดิก็มาดิเฮ้ยระเบิดเดี๋ยว โอเคระเบิดนี่ถ้าเราถูกจังหวะเราสามารถขว้างกลับไปได้นะครับ
We're good.
มีเพื่อนมาเสริมแล้ว
On Midtown. The Russians have it locked
สลับสโคปก่อนนะครับระยะมันค่อนข้างจะไกล
Any word on air support?
นี่แน่นี่แน่ โอ้มันเยอะจังหวะเป็นร้อยตัวได้มั้งเนี่ย ตั้งแต่ยิงมาเนี่ยครับ กำลังเสริมกำลังเสริม โอเค ซัดไป อุ้ยโดนอีก ไอ้นั่นก็ยิงจังเลยอ่ะเพื่อนเอ้ย โอเคมันออกจากที่กำบัง ยิงไม่ทันไง ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆตะล่อมไป นี่เนี่ยอันนี้ต้องโดนแล้วล่ะล่วงไปดิเพื่อนมีประโยชน์บ้างช่วยเรายิงบ้างเหอะ เรายิงจนกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยข้างๆไม่ต้องลงไม่ต้องเล็งมันแล้วครับอัดรัวๆเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับกระสุนผมจะหมด หูแล้ว AK ยิงยากเลยดิ มันส่ายข้างนะครับมันดีดซ้ายขวาเนี่ยกล้องมันจะดีดไปทางซ้ายทางขวานะครับ ระเบิดมาเพื่อเราเคลื่อนกลับไปนะครับผมโหอย่างเท่อะ โอเคลุยละจังหวะนี้เฮ้ย RPG ว่ะ ไอตัวยิงปืนกลบนรถเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับล่วงไปแล้ว ตัวไหนที่ยิง RPG ไหนเพื่อน ออกมาดิออกมาเคลียร์กันหน่อยดิ นี่เนี่ยเราหลอยยิงฟรีนะครับยิงฟรี e-sport ไปจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหเกือบโดนเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย บ้านใครเมืองใครมันรู้ซะมั่งมาบุกไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ โหฉากนี้อลังการสุดยอดเลยนะครับบอกเลยทั้งตึกไฟไหม้ทั้งระเบิดแสงสีนี่จัดเต็มจริงๆ แต่ว่าอย่างว่านะครับเครื่อง Wii มันก็จะ downgrade จากตัว PC มาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่า ภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ โอเค เราต้องพุ่งมาตรงนี้นะครับด้านหน้าเรามันมีไง มันแอบว่ะมันแอบว่ะ เพื่อนลุยดิเพื่อนโอ้โหระดมยิงกันไม่ต้องเกิดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าตึกไปต่อ ตรงนี้มีที่เติมกระสุนด้วยนะครับ ก็แวะหน่อยละกัน โอเค เราก็จบฉากแรกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Black Operation เลยนะครับ
Ascension. 7, 15, 1, 2, 19, 7, 25, 6, 13, 6, 7, 15, 14, 0.
Wake up. Wake up.
เริ่มต้นมาเราจะเหมือนโดนจับมา
Where am I?
อยู่ในห้องอะไรสัก
Where's Reznov?
อย่างนะครับ
You will answer our questions.
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัด CG ส่วนนี้ออกไปแล้วกันเนาะ
Do you understand? That's not important.
ให้ดูกัน นิดๆหน่อยๆ
What's important is who you are.
พอนะครับดูว่า
What's your name?
มันสามารถCG อะไรดูได้สมบูรณ์ไหมอะไรแบบนี้นะครับ
Where were you born?
ผมบอกเลยว่าแอป Dolphin จะปัญหาจะน้อยกว่า Diamond PS2 ค่อนข้างเยอะนะ
Your name is Alex Mason.
ครับผม
You were born in Fairbanks, Alaska.
โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนิดหน่อยแล้วก็
In 1961, you served in a CIA assassination team known as Operation 40.
เดี๋ยวตัดเข้า gameplay กันเลยนะ ครับ
Is that correct? Is that
The police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Woods, it's been a while.
Long enough, Carlos.
เอาละครับ เราก็มาอยู่กันใน
You know Bowman, right?
Black Operation แล้วนะครับผม
Carlos. This is Mason. What's up, Carlos?
ซึ่ง ผมต้องอธิบายนิดนึงนะครับ ตัว Black Operation น่ะ
So you got what we need?
มันจะไม่ใช่ออกแนวอลังการแบบ Modern Warfare นะครับ
We will be in here.
คือมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
Plantation. My old plantation.
ภารกิจที่แบบเป็นใต้ดินอะไรแบบนี้ก็คือ
Our attack on the airfield should distract them enough to
เหมือน ถ้าโดนจับได้หรือว่าอะไรเงี้ย
get you inside.
ก็ตัวรัฐบาลจะไม่รับรู้นะครับ
What about the evac?
ก็คือตาย ปล่อยให้ตาย
You will have transport waiting for you.
ไปอะไรประมาณนี้ เป็นภารกิจใต้ดิน
Just be there.
มันจะออกแนวมี
Excellent.
stealth มีอะไรมาด้วยนะครับ
We got company.
แต่เริ่มต้นมาเราก็เหมือนจะอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
Saquen los papeles.
แล้วก็เพื่อนเราบอกมีแขกมาแล้วนะครับ
Ahora. Sal de aquí, puta capitalista.
อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่คิวบาร์นะครับ เท่าที่ผมดู CG มาเริ่มต้น
I said, where are you from?
Just be cool, Woods.
อ้วถามว่าลื้อเป็นใคร เพื่อนเราก็โหดเหลือเกิน ยิงเลยนะครับผม ไม่ต้องรีรอ สำหรับตัว Black Ops ว่าผมว่าเขา downgrade ยิ่งกว่าภาค 3 อีกนะครับ ตัวกราฟิกค่อนข้าง ไม่ละเอียดเลยครับ ผมว่าภาค
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
Modern Warfare 3 ดูดี กว่าเยอะเลยนะครับผม
We fight our way through the streets. Mason, on me.
แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้าง dark กว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ เราก็ลุยเลย มาถึงก็ยิงสู้กับตำรวจเลยนะเฮ้ย
Tango down!
อันแรกทหารลุยกับทหารนะครับอันนี้เราลุยกับตำรวจ
Move up the street.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอเค เขาบอกให้เปลี่ยนปืนระเบิดนะครับ เราก็ยิงชิกาบูมไป ฉากระเบิดก็ไม่มีการ กระตุกนะครับ แต่ว่าจะมีบางฉากเล็กๆน้อยๆที่ frame drop บ้างนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ โอเค ตามเพื่อนไป โอ้โห เพื่อนเรามันยิงอัดรถเลยนะครับ ภาค Black Ops นี่โหดจริงว่ะ คือแบบ โอ้โห มันจะวิ่งชนเรานะครับผม ก็ระเบิดไปกินดิเพื่อน โหปืนระเบิดนี่ดีจริงๆครับ มันจะค่อนข้างดิบเถื่อนกว่า Modern Warfare เยอะเลยนะ เท่าที่ผมลองสัมผัสมาเบื้องต้นนะครับ คือมันจะโหดอ่ะโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่ไหวเพื่อนมันเยอะไป โอ้โห ไอ้ตำรวจหนีแล้วครับ เขาบอกว่าให้กด B เพื่อวิ่งนะครับผม เดี๋ยว ยิงคุ้มกันให้เพื่อนก่อนนะครับ ตามมาเต็มเลย โอเค มัวทำอะไรอยู่ เอาขึ้นก็ขึ้น ขึ้นรถเลยนะครับผม เอามาถึงห้อยถอยนะ เอาถอยชนเลยเหรอ โอเค เดินหน้า บังคับเองด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ยังโหด มีพัดลมหน้ารถที่แบบดูใบพัดแล้วไม่น่าจะเย็น โอ้ slow motion โคตรเท่เลยนะครับ ฝ่าดงกระสุนนะเพื่อน อือหือ ชาร์จ
He's fading away. Mason, you escaped from the police.
โอเค สำหรับ Black Ops ด่านแรกมัน
The Bay of Pigs in
สั้นเกินไปนะครับ
You were heading for Castro's compound.
เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูอีกด่านหนึ่งเลยแล้วกัน นะครับผม
You're the Geth. We have no choice.
เอาล่ะ
There's a compound.
เราก็มาเริ่มต้นกันที่ภารกิจต่อ มานะครับ
Carlos and his men should be in the airfield.
โอ้โห อันนี้เรามาอยู่ในป่าทุ่งหญ้าเขียวขจีกันทีเดียว
Any minute. There's a signal. Now! Hook up.
แต่ภาพมัน drop เยอะจริงๆครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงความมันผมว่ามันก็ยังอลังการอยู่แหละ โอเค เขาให้เราโหนสลิงนะครับ อือหือ แน่ เพื่อเราจัดการให้ดีมากเลย เอาไปทางไหน อ๋อ เข้ามาทางนี้นะครับ เขาให้เรา stealth นะครับ ตรงนี้เขาจะสอนเรา stealth กด X นี่เนี่ย รัดคอเลยเพื่อน น้ำลงน้ำลายนี่กระเซ็นกันทีเดียวนะ ครับ
Out of the airfield.
โอเค โอ้โห ข้างนอกมีเป็นกองทัพเลยนะ
Convoy ahead. Do not engage.
อันนี้เราจะมาเก็บใครสักคนนะครับ ผมก็จำไม่ได้ เหมือนถ้าเราบู๊อ่ะมันน่าจะไม่ไหว
Sit tight.
โอเค เพื่อนเราบอกว่าให้พวกนี้มันผ่านไปก่อนนะครับ หลบก่อน หลบก่อน ให้มันผ่านไป ไปหรือยังอ่ะหมดยังอ่ะ โอ เคไปได้นะครับ
Woman, left flank. Move out!
เหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนนำเวลาตายมันจะได้ตายก่อน เอาละไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้กระเป๋าใดไอ้กระเป๋าใหญ่เนี่ยโธ่วิ่งติดเราอยู่ได้ ข้างบนผมเห็นนะ2คน ซัดเลยครับผม ห้าวไงห้าว ล่วงไปดิครับเฮ้ยมีอีกว่ะข้างบน
Move quickly!
แหม ความแม่นมัน ไม่เข้าใครออกใครอ่ะเพื่อน
This way, up the stairs. Got it. Castro's paranoid.
โอเค
With good reason. We've been trying to get him for 3 years.
เอา จะมาได้หรือยังอ่ะ
Today's the day we succeed.
ต้องให้เราเปิดก่อนตลอดเลย มาประจำการที่ประตูแล้วนะครับ
Stay close.
โอเคเขาบอกให้อยู่ด้วยกัน เพื่อนมันชอบตัดหน้าทางปืนอ่ะชอบวิ่งตัดทางปืนเรานะครับ โอเค ตรงนี้แอบยิงได้นะผมก็แอบสอยเพลินๆไปนะครับ ชิวๆยิงฟรี e-sport ยังไม่หมดว่ะเฮ้ยข้างๆ
He's down!
โอเคตัวนี้ เพื่อนเรายิงตั้งนานไม่ตายเฮ้ยมาอีก2ตัวเรียบร้อย ต้องให้มือปืนระดับพระการยิงไงเพื่อน ยิงกันเองนี่ไม่ได้เรื่องทุกทีอ่ะ ชาร์จ
Inside, go!
นี่นะ
Roger that.
โอ้โห
Bowman, take the roof. Any trouble, give us a yell.
มีอีกไหมเนี่ยโอ้โหเพียบเลยเดี๋ยว
Got it. On me. We search room to room till we find Castro.
ซัดก่อนเลย นะครับยิงก่อนได้เปรียบเอาเราเพื่อนมาขวางทางปืนอีกแล้วดูมัน what the fuck มากนะครับ โอเคเพื่อนเราชาร์จเราก็ชาร์จตาม เอายังไงเนี่ยโอ้โหระเบิดตูมตามเฮ้ย ยังจะมาอีกเอาเวรกรรมกระสุนหมด โอเคไม่เป็นไรนะครับเหมือนด้านขวาจะมีอีกนะครับ เฮ้ยใส่ดิใส่ดิโอ้โหเยอะว่ะเยอะว่ะ เริ่มเยอะแล้วโอ้โหระเบิดตูมตามอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวหน้าสั่นแล้วครับ ไอ้นี่ก็ยิงไม่โดนสักทีโอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดเพื่อนคนกำลังเล็งเป้าน่ะ โอเคน่าจะเคลียร์นะ
Sit tight, we'll be done in 5.
ครับ เอ้ยยังไม่หมดว่ะ
Target should be up ahead.
เอาอีกเอาอีก ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหรูปภาพกระเด็นกระเด้งกันหมดเลยนะครับผม หมดยัง โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้มันเบิกทางนะ โอเค ประจำตำแหน่ง แตะไล
Let's do it.
เฮ้ย โอ้โห slow motion ด้วยว่ะ อย่างโหดอะ ไอ้นั่นยังไม่ทันจะโดดหนีนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว ตัวนี้ตายหรือยัง เลือด โอเค เลือดออก แสดงว่าตายแล้วนะครับ
Hold it. Nest is empty. We're moving on.
เรียบร้อย เคลียร์ไปอีกหนึ่งห้อง
Target should be up ahead.
Roger.
Move it inside. Get in position.
พร้อม
This is it.
Set
You ready to make history?
go
Let's do it.
เฮ้ย เล็งเล็งดีๆ มันจับตัวประกัน โอ้โห นี่มัน sniper elite หรือเปล่าครับผม เข้าลูกตาไปเลย เอาอีผู้หญิงหยิบปืนมายิงเราเฉย ไอ้บ้าเอ้ย
Crazy bitch.
เพื่อนเราบอกเลยนะครับ โอ้โห มันยิงซ้ำด้วย อ่ะโหด
He uses a human shield and she still protects him?
จัดเลย ขนาดเอาผู้หญิงเป็นโล่ อีผู้หญิงยังจงรัก ภักดีอีกนะงง
Castro support is fanatical in their devotion to
มาก เอานี่แอบ เฮ้ย ตรงนั้นมีปืนกลว่ะ โอเค เดี๋ยวผมสอยมันก่อนแล้วกัน ถังระเบิดนะครับ ยิงได้หรือเปล่า โอ้โห ยิงได้เลยว่ะ เกมทำละเอียดดีมากเลยนะครับ
Okay, we're on our way.
ตรงนี้ยังมีอีกกองทัพหนึ่งเอ้ย เพียบเพียบ เอ้ยเอ้ย อย่าอย่าอย่า โอ้ มันวิ่งชาร์จเข้ามาเลยเหมือนพีชีพเลยนะครับผม
Take the right.
โอเค โอ้โห ไฟไหม้อะไรมากันเต็มจัดเต็มกันทีเดียวนะครับ เอาจะยิงตัวไหนเนี่ย เอาระเบิด โอ้ย มั่วไปหมดแล้วครับ จังหวะนี้ ผมไม่รู้จะยิงใครอะนะ วิ่งวิ่งตามมันไปแล้วกัน ไอตัวนั้นก็อยู่ไกลเหลือเกิน เอ้ย โดนว่ะ เจ็บมะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เพื่อน มันอยู่ข้างหลังอะ มองไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย มองไม่เห็นได้ยังไง โอเค เราซัดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ gameplay ผมก็จะให้ดูกันเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับเครื่องผม Snapdragon 865 ก็ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหา รวมถึงความมันนี่ 10 เต็ม 10 กันเลยครับ ทั้ง2ภาคเลยนะ คือมันมีเสน่ห์กันคนละอย่างนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะยิงยิงมั่วๆมันแถวนี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ อาจจะกากไปก็ขออภัยด้วย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Carlos, what's happening? Carlos!